สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ให้เรียกชื่อเล่นอะไรอะคะ
เรียกนวลจันทร์เนี่ยแหละค่ะ
ไม่ทราบว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่อะไรไหมคะในการที่ว่าช่วยกิจกรรมงานวัดของพุทธบารมี
อ๋อ อันนี้ได้รับตำแหน่งประชาสัมพันธ์ของทางวัดนะคะ อืม
ถ้างั้นพี่ก็
เป็น ค่ะ
ถามถูกคนเลยนะเนี่ย
<laughs>
นะคะ20 ยูโร คุณสายฝน10 ยูโร คุณพันนี250 ยูโร คุณคำศรี20 ยูโรค่ะ อันนี้ประกาศเพื่อรอ กองผ้าป่านับเงินเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะขอขั้นไปนะคะ ตอนนี้นะคะ คณะคุณชมพู่และพี่ก้อยและเพื่อนๆนะคะ215 ยูโรค่ะ
ในช่วงวันสองวันที่แล้วนี้พี่ได้เห็นมีน้องสองคน ซึ่งว่าเขาไปที่วัด
ค่ะ
แล้วก็ด้วยที่เราความจริงแล้วพี่ก็ตั้งใจที่จะไปเพราะเราเคยคุยกันว่าตอนนี้มีเหตุการณ์ที่สำคัญ จะว่าเร่งด่วนก็ด่วนนะคะเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมแซมหลังคาแล้วก็
อืม
ยอดโดมเนาะ พี่ก็เลยขอข้อมูลจากน้องฝนกับคุณชมพู่
ค่ะ
ว่าไปมาแล้วเห็นอะไรมีความรู้สึกอะไรยังไงไหนให้ช่วยเล่าให้ฟังซิแล้วก็คลิปนี้ที่พี่ออกไปเพิ่งเมื่อวานเองแล้วเมื่อเช้าก็ได้ซ่อมไปคลิปใหญ่เลยไม่ทราบว่านวลจันทร์ได้ดูแล้วหรือยังคะ
ได้ดูแล้วค่ะได้ดูคลิปนี้ตอนแต่ตอนของเมื่อคืนนะคะตอนที่ช่วงซ่อมนี่ยังไม่ได้เข้าไปดูอีกรอบแต่เข้าไปดูแล้วเห็นก็ประทับใจอะค่ะภูมิใจมากๆที่มีหลายฝ่ายเข้ามา ให้ความร่วมมือกันเนาะทั้งที่เราแค่คุยกันผ่านเนาะ ผ่านทางกล่องข้อความของทางเฟซนะคะทั้งที่เรายังไม่ได้มารวมประชุมกันแต่เห็น ที่แต่ละฝ่ายออกมาช่วยกันนะคะยังกราบเรียนท่านพระอาจารย์เลยค่ะว่า ทำได้ดีมากๆเลยนี่ขนาดสัมภาษณ์กันผ่านโปรแกรมซูมเนี่ยนะอย่างพี่ชมพู่นี่ก็ เห็นที่ว่าความกระตือรือร้นอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอยากมาช่วยงานเพราะว่าพี่ชมพู่ไปเห็นด้วยตาตัวเองใช่ไหมคะว่ามันมีส่วนไหนที่ เร่งด่วนที่จะต้องให้ความ ช่วยเหลือกันให้ความร่วมมือกันตรงนี้ก็ มาแบบ ใช้คำว่าโดยไม่ได้นัดหมายได้ไหมคะ <laughs> แม้กระทั่งที่ฟังไปว่าฝนชวนไปทำบุญก็ไม่ได้แจ้งอะไรพี่ชมพู่เลยให้ไปเห็นหน้างานเองอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อต้นปีนี้ มันมีพายุเข้ามา ช่วงเดือนมีนาคม ก็ทำให้ กระเบื้อง หลังคาปลิวลงมาหลายแผ่นแล้วก็ ยอดโดมแล้วมันร้าว มันแตกร้าวแต่ก็คำนวณคร่าวๆดูก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 200,000 ยูโร เป็นสาเหตุที่มันเป็นโบสถ์เก่าเขาถึงขาย เพราะว่าเขาคงจะคำนวณดูแล้วว่าถ้าซ่อมแซม
เจ้าค่ะถ้าซ่อมแซมแล้วคงไม่คุ้มเจ้าค่ะ
ก็ไม่คุ้ม กันเขาก็เลยก็ขายถูกๆให้เรามาซ่อมแซมต่อ
เจ้าค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาวพุทธเรา
ค่ะ
พี่ก็อยากจะรบกวนถามนะคะว่าจากที่ว่าน้องเขาได้ให้ข้อมูลมาไปบ้างแล้วนะคะ
แต่เรา
ไม่ทราบว่า
ค่ะ
นวลจันทร์จะ ช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมในจุดไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะคะว่าที่เราได้มีการทำการบูรณะนะคะที่ว่าทำไมต้องมีการซ่อมแซมเร่งด่วนเพราะว่าอย่างที่เมื่อคืนที่ชมพู่ก็แจ้งไปแล้วเนาะว่าถ้าเราไม่มีการบูรณะนะคะไม่มีการปรับปรุงเนี่ย โบสถ์เราจะ ถูกทำการปิดใช้ นะคะไม่ให้เข้าไปเลยคือปิดเลยนะคะจะมี กระดาษของทางอำเภอนะคะไปแปะไว้ที่ด้านหน้าและก็ด้านหลังห้ามเข้าใช้ในพื้นที่นี้โดยเด็ดขาดนะคะเพราะไม่งั้นอาคารมันจะพังลงมาแล้วมันจะเกิดการเสียหายนะคะแล้วก็ ด้วยความที่ท่านพระอาจารย์ท่านมาคำนวณว่าระหว่างเราถูกปรับจากอำเภอทุกเดือนนะคะกับการที่เราเช่านั่งร้านนะคะซึ่งมาโอบล้อมนะคะที่ ยอดโบสถ์นะคะอย่างที่เห็นในภาพนะคะเราเสียเดือนละ 1,200 ยูโร ตอนนี้เรากำลังดำเนินการตรงนี้คือช่างนะคะที่จะเข้ามา ต่อเติมอาคารยอดโดมอะค่ะโดยใช้ ช่างที่มีความรู้ความชำนาญในด้านการ บูรณะโบสถ์เพราะว่าแถวนั้นทุกๆ500 เมตร จะเป็นโบสถ์นะคะ500 เมตรหรือ1 กิโลไม่แน่ใจรู้สึกประมาณนั้นนะคะจะอยู่ติดกันแล้วจะมีอาการถูกซ่อมแซมตลอด1เกิดจากแผ่นดินไหว แถวนั้นจะถูก ใช้เกี่ยวกับ ดูดแก๊สหรือเปล่าคะทำเทียมเกี่ยวกับแก๊สนะคะค่ะและมันทำให้มีการแผ่นดินไหวน้อยๆแล้วพอมาด้วยปีนี้เนาะเมื่อช่วงต้นเดือนนะคะก็ เราถูกพายุ ค่ะทีนี้พระอาจารย์ท่านมาสังเกตเห็นว่า ทำไมกระเบื้องมันร่วงลงมาเรื่อยแล้วพวกเราจะจอดรถไว้ ตรงชายคาโบสถ์นะคะเราจะจอดไว้ท่านก็จะมาเตือนทุกครั้งว่าอย่าจอดรถตรงนี้เพราะว่ากระเบื้องหล่นลงทุกวันนะคะพอท่านสังเกตแล้วท่านก็เข้าไปดูข้างในอาคารซึ่งในนั้นมันมีระฆัง ระฆังอยู่บนยอดโดมเลยค่ะ ที่เป็นตรงช่วงนาฬิกาค่ะ ถ้าเห็นหน้าโบสถ์นะคะ
ค่ะ
จะมีนาฬิกาแล้วตรงนั้นนะคะ เมื่อก่อนเราจะมีการไขนะคะ ให้นาฬิกาเดิน ทุกวันจะต้องขึ้นไปไขนาฬิกา แต่ตอนนี้ท่านไม่ได้ทำแล้ว เพราะด้วยความที่ระฆังอะค่ะ ถ้ามันเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยนะคะ มีการตีทุกครั้งอะค่ะ ยอดโดมมันจะค่อยๆร้าว ค่ะ ท่านก็เลยตัดสินใจว่าในขณะที่เราจะบูรณะโบสถ์นะคะ เราจะเอาระฆัง ลงมาข้างล่าง เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องรีบทำหลายๆ ตอนนี้3เรื่องเลยค่ะ 1นะคะ ถอดระฆังออก 2นะคะ ปรับปรุงไอ้รอยร้าวให้เรียบร้อย แล้ว3มุงหลังคาใหม่พร้อมกันไปเลยค่ะ
กระเบื้องมันหล่นมา ขา
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลดกระเบื้องมันหล่นทับคนได้นี่ บ่ธรรมดา นี่เพิ่นบ่ให้ใส่นี่เพิ่นมาล้อมรั้วไว้นะคะเพราะว่า ลมพัดมามันก็หล่นเลยค่ะตุบตับตุบตับตุบตับเนี่ยค่อยๆย่างเด้หลวงพ่อก็บ่มีหมวกซ้ำเบิ่งเอานี่ค่ะมันเป็นอย่างเงี้ยตามที่เห็นนะคะ ไม่ได้เรื่องเล่นๆนะคะนี่มันเป็นเรื่องตายเรื่องจริงเรื่อง มันแพงมันแพงใส่เฮ็ดจังไดนี่มาซอยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดาเด้
เราก็จะเปลี่ยนโดมด้วยเปลี่ยนยอดโบสถ์ด้วย จากไก่มาเป็นโรงธรรมจักร
จากที่น้องเขาบอกว่า เกี่ยวกับระยะเวลาใน3 เดือนเนี่ย พี่ก็เลยมีคำถามว่าใน3
ค่ะ
เดือน คือเรา สามารถที่จะเริ่มพรุ่งนี้เลยได้ไหมอย่างเช่น
ตอนนี้นะคะ คือ มันมีปัญหาที่ว่าบริษัทที่จะเข้ามาซ่อมแซม ตอนนี้เราเข้าไปสอบถาม เขาติดงาน นะคะ เพราะว่า1รถเครนที่เราจะเอามายกระฆังลงนะคะ เห็นบอกว่าเฉพาะค่ารถเครนนะคะ จ่าย 5,000 ยูโร ในขณะที่เราทำเนี่ย ทุกฝ่ายต้องพร้อมอะค่ะ พี่ปริยา คือพอยกลงปุ๊บเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นหลังคา มันก็จะต้องมีคนเข้ามาทำใช่ไหมคะ อันเนี้ยเราต้องประสานกันหลายบริษัท ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ ทราบมาว่า เจ้าหน้าที่นะคะ หรือนายช่างอะค่ะ เข้ามาตรวจสอบนะคะ ประมาณ 2-3 รอบแล้วค่ะ เพราะว่ามีหลายโครงการที่เราอาจจะต้องทำคือ อาจจะไม่ได้ถอดยอดโดมออกนะคะ หรือเอาแค่ระฆังลง แล้วหลังจากนั้นเอาเหล็กเข้าไปเสริมค่ะ เอาเหล็กเข้าไปเสริมในยอดโดมนะคะ เขาจะไปเสริมข้างใน นี่คือเหตุผลที่ว่า ถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้ว ผ่านช่วง กฎระเบียบของการที่ว่าให้กักตัวอยู่ที่บ้านไปแล้ว ถึงอยากกราบเรียนเชิญพี่ปริยาไปดูนะคะ รายละเอียดว่า ชั้นยอดโดมข้างในนะคะ เขาจะเอาเหล็กเข้าไปถักค่ะ ถักแล้วเข้าไปเสริมในยอดโดม เพื่อให้แข็งแรงขึ้น เพราะคานตอนนี้มันพร้อมที่จะ ร้าวลงได้จริงๆอะค่ะ เพราะว่าแต่นายช่างพอเขามาเห็นสถาปนิกเข้ามาเห็นนะคะ เขาก็แนะนำว่า เราสามารถถักเหล็กเข้าไปอะค่ะ ในอาคารในโบสถ์ได้เลยอะค่ะ ซึ่งเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นการบูรณะที่บริษัทเนี่ยที่รับเข้ามาเนี่ยค่ะว่าเคยทำมาหลายโบสถ์แล้วอะค่ะในลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะอย่างเมื่อก่อนที่ทำที่ศาลาใช่ไหมคะ เราสามารถระดมกำลังของพระสงฆ์ในทุกสาขาของเรามารวมกันนะคะ อันนั้นเราจะมีแค่ค่าวัสดุอุปกรณ์ แต่ค่าแรงเราไม่ได้จ่าย แล้วก็เราจะมีนายช่างมาควบคุมพร้อมกับคนงานนะคะ ที่มีความรู้นะคะ แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่ยอดโดมอยู่สูงนะคะ อยู่สูงแล้วเราไม่สามารถทำกันเองได้ เพราะว่า ด้วยกำลังพระสงฆ์ถ้าปีนขึ้นไปขนาดนั้น มันต้องใช้คนที่มีความรู้จริงๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยที่มันทำให้ค่าใช้จ่ายของเรามันต้องบวกเพิ่มขึ้นนะคะพี่
ถ้าเราไม่ ดำเนินการซ่อมแซมหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเขาก็จะ ปรับเราด้วยแล้วก็ห้ามใช้สถานที่ด้วยเพราะว่ามันอันตรายแก่ ผู้คนที่จะเข้ามาในนี้
แล้วเรื่องค่าปรับนะคะเขาจะปรับในกรณีไหน
ปรับในกรณีที่เราไม่มีการ คิดที่จะบูรณะ แต่พอทางอำเภอยื่นมาเงี้ยค่ะ เราก็เชิญสถาปนิกนะคะของทางอำเภอมาว่าเราควรจะทำได้ขนาดไหน เราจะทำได้ยังไง เขาก็เลยแนะนำอะค่ะว่าถ้าเป็นไปได้คุณทำนั่งร้านมาโอบไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยทางอำเภอก็ตัดเรื่องนี้ไปได้ เพราะว่าถือว่า เขาเห็นความ กระตือรือร้นของทางวัดที่เราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือเราไม่ปล่อยเฉยอะค่ะ เพราะฉะนั้นพอเราทำตรงนี้แล้ว เราก็ตัดเรื่องของทางอำเภอไปได้เลยค่ะว่า เราให้ความร่วมมือแล้วนะ เราทำแล้วเรา คือทางนายช่างของเราก็จะประสานไปทางอำเภอ ตอนนี้ไม่มีการปรับค่ะ มีแต่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้คำแนะนำ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่พี่ฟังนะพี่ก็ว่าถ้ามีรถเครนนะก็จะไปยกลงมาเลย
<laughs> <laughs> ก็อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ทีนี้ว่าถ้าเรายกตัวนั้นลงมาเลยเนี่ย ต้องรีบบูรณะทันทีแล้วด้วยตอนนี้ด้วยความที่เรา ต้องหาบริษัทที่มีความรู้ด้านที่ จะซ่อมแซมอาคารโบสถ์จริงๆนะคะก็พอดีด้วยโชคดีที่ เพื่อนบ้านของเรานะคะก็ได้บริษัทที่เพื่อนบ้านของเราค่ะที่ชื่อแบดนะคะ เป็นคนมารับช่วงที่จะทำดูแลตรงนี้ของทางโบสถ์ต่อเพราะเขาอะมีความรู้ด้านนี้พอดีด้วยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะพี่
ใช่เขาได้บอกคร่าวๆไหมคะว่าประมาณเดือนไหนถึงจะมาทำการซ่อมแซมได้
เห็นบอกว่า ประมาณ2 อาทิตย์จะให้คำตอบว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ แล้วจะเข้ามาบูรณะได้เมื่อไหร่แล้วเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกว่าอย่างที่แจ้งไปอะค่ะว่า อาทิตย์ที่แล้วก็มีนายช่างมาดู แล้วดูอีกอะค่ะดูทั้งข้างในข้างนอกค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปไปแล้วก็จดรายละเอียดต่างๆไปคิดว่า เห็นพระอาจารย์ท่านบอกว่าไม่เกิน2 อาทิตย์ค่ะเราจะได้คำตอบว่าเราจะ ต้อง ได้ทำเมื่อไหร่เพราะเราก็แจ้งไปตลอดพอหนังสือทางอำเภอมาทุกวันนี้เราจะเก็บหลักฐานไว้แล้วเราก็แจ้งไปด้วยการประสานกันนะคะประสานกันทุกฝ่ายว่าตอนนี้ทางอำเภอแจ้งมานะว่าถ้าเราไม่ดำเนินการอะไรเราจะถูกปรับเราก็แจ้งกลับไปที่บริษัท ที่จะมารับเหมานะคะว่าตอนนี้เราถูกหนังสือจากทางอำเภอมานะอย่างเงี้ยค่ะ ทางอำเภอบอกว่าเราจะต้องมีการบูรณะเราจะต้องรีบทำนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนเนี้ยเขาประสานกันเองเลยโดยเราเนี่ยจะเป็นคนคอยส่งหนังสือให้แล้วตอนนี้ก็ เป็นฝ่ายระดมกำลังหนึ่ง นะคะกำลังทรัพย์ที่จะ เราต้องรู้ว่ามีการบูรณะเท่าไหร่กำลังทรัพย์เราพร้อมไหมนะคะแล้วก็ ชี้แจงให้คณะกรรมการหรือ ผู้ที่มีจิตศรัทธาทุกคนนะคะทราบ นะคะว่า เหตุผลในการทำ ค่าใช้จ่ายแต่ละอย่างเนี่ยบวกลบคูณหารอะไรทุกอย่างนะคะ
ในลักษณะว่าโบสถ์เนี่ย มันเกิดปัญหาที่ยอดโดมใช่ไหมคะพี่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ย เราเอายอดโดม เอาออกได้ไหมคะ
เอาออกได้ค่ะเขาบอกแล้วเอาออกได้แต่มันจะเป็นสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นยอดด้วนไปเลยนะคะ ใครมองมาเห็นยอดโบสถ์ก็เห็นยอดโบสถ์นี้แต่ไกลนะคะเขาก็อยากให้คงไว้ถ้าเป็นไปได้ทางอำเภอเขาก็แจ้งมาอย่างเงี้ยนะคะว่า มันมีผลกับจิตใจนะคะมีผลกับจิตใจเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเราก็เลย ถามทางอำเภอไปว่าแล้วคุณมีทุนทรัพย์ตรงนี้ที่จะมาให้เราใช่ค่ะเราก็ถามไปแล้วว่าถ้าคุณอยากให้เรา
ใช่ใช่
เอาคงไว้ในสภาพเดิม เพราะว่าด้วยอาคารนี้เราก็ไปเรียนถามนะคะว่าแล้วคุณมีทุนทรัพย์ที่จะมาช่วยเหลือไหมเพราะว่า อย่างน้อยคุณก็ต้องมีทุนทรัพย์ในการที่จะให้เราคงสภาพเดิมไว้ เขาบอกว่าเขาไม่มีกำลังงบนี้เราก็พยายามหาทุนทรัพย์พยายามระดมกำลังอะค่ะชาวพุทธนะคะก็เนี่ยค่ะ ถึงอยากออกมาให้ข้อมูลว่าทำไมเราถึงต้องมา มีการซ่อมแซมมีการคงอาคารนี้ไว้แต่นี่มันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะว่า ถ้าเกิดเรา คงความเป็นยอดโดมไว้ มันก็จะเป็นศาสนาคริสต์ที่เป็นยอดโดมเนาะเป็นรูปของเขาอยู่อย่างนั้นแต่ด้านในจะเป็นพุทธศาสนาซึ่งเคยมีตอนนั้นที่นวลจันทร์เป็นพิธีกรนะคะในงานไม่ทราบว่า เป็นงานบุญอะไรแต่มีชาวฮอลแลนด์นะคะชาวฮอลแลนด์เดินมา น้ำตาคลอมาเลยนะคะ เดินมาแล้วก็มายืนขอบคุณ มาขอบคุณว่าฉันขอบคุณเธอนะที่เธอ ทนุบำรุงให้ตรงเนี้ยยังคงอยู่ในสภาพเดิม เธอรู้ไหม ที่ตรงเนี้ยเป็นที่ของศาสนาฉันเนี่ย ขอไม่เอ่ยถึงเนาะ เป็นที่ของศาสนาฉันเนี่ยมาเกือบ200ปี แล้วมาถูกส่งต่อ ให้กับศาสนาพุทธ แล้วเธอก็ยังคงสภาพทุกอย่างเขาพูดอย่างนี้นะคะแล้วเขาก็น้ำตาคลอ แต่พวกเธอยังคงสภาพทุกอย่างของพวกฉันไว้แล้วเขาก็ใช้มือเขานะคะ ตีที่หัวใจเขาบอกว่าขอบคุณ ที่เธอยังคง สภาพของตรงนี้ไว้เพราะว่าตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่ปู่แต่ย่าฉันแล้วจนถึงฉันใช้สถานที่ตรงนี้แหละทำพิธีศาสนาทุกๆอย่างในครอบครัว เขาพูดแล้วเขาก็น้ำตาคลอ ขนาด เราเห็นแล้วแบบหุย เราปลื้มอ่ะเราภูมิใจอะค่ะพี่เราภูมิใจที่ว่าเรายังได้คงศาสนายังได้คงสภาพเดิมเขาไว้อะค่ะแล้วก็นี่เป็นเหตุผลที่ทางอำเภอก็ อยากให้คงไว้แต่ไม่มีทุนทรัพย์ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ก็เป็น concept ที่ดีนะอยากให้คงไว้แต่ว่าไม่มีอะไรช่วยนี่โอ้โหบางที ก็ลำบากใจเหมือนกันแล้วก็วัดนี้ที่เราซื้อมาก็7
ไม่มี
ปีแล้วใช่ไหมคะ
มากกว่านั้นนะคะแต่ท่านมาอยู่ที่นี่ท่านพระอาจารย์ธรรมรัตน์นะคะมาอยู่ที่นี่ก็ เข้าปีที่7ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนก่อนหน้านั้นก็มีการก่อตั้งกันอะไรกันพี่จำได้ว่าตอนช่วงสมัยตอนแรกๆยังไม่ได้ซื้อวัดตรงนี้ ก็ทางวัดก็มี
ใช่ค่ะ
จัดงานมาฆบูชาก็ไปจัดที่ห้อง ยิมกีฬาอะไรอย่างนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งตอนนั้นน้องส้มอะค่ะอยู่ในตำแหน่ง เกี่ยวกับ ประธานรองประธานอยู่อะค่ะตอนนั้นนะคะ ที่น้องส้มเข้ามาช่วยหาโบสถ์ตรงนี้ค่ะช่วยหาช่วยเจรจาช่วยทำเรื่องทุกอย่างกับ ท่านพระครูทองพูนนะคะท่านพระอาจารย์ทองพูนซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์นะคะของทาง วัดพุทธบารมีซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็น เจ้าอาวาสอยู่ที่เมืองฮัมบวร์กประเทศเยอรมันค่ะ
ค่ะแล้วหลวงพ่อท่านกังวลใจมากไหม
ท่านก็กังวลนะคะท่านกังวลใจเพราะว่าด้วยท่านเห็นสภาพของอิฐที่มันแตกค่ะท่านเห็นทุกวันนะคะท่านจะเดินดูทุกวันนะคะเดินดูทุกวันแล้วท่านจะเห็นอิฐมันค่อยๆแยก ค่อยๆแตกไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็กระเบื้องก็ร่วงบางทีท่านก็เอาไม้ไปตอกไว้อะค่ะเพื่อไม่ให้กระเบื้องร่วงลงมาเพราะว่าด้วยสภาพซีเมนต์ที่ มันอยู่รอยต่อที่เขาเรียกอะไรนะคะที่เชื่อมกับอิฐไว้นะคะ ซีเมนต์เนาะนั่นก็เสื่อมสภาพแล้วค่ะ เขาก็ต้องให้เรากระเทาะออกทีละอันแล้วเราก็เข้าไปยาแนวอะค่ะ ค่ะซึ่งช่างเขาก็บอกมานะคะว่ามันจะต้องมีทำอะไรอีกเยอะเลยซึ่งความจริงในถ้า ช่างนะคะเขาจะบอกว่าทุบทิ้งแล้วสร้างใหม่ จะโอกว่าแต่ด้วยความที่เรายังอนุรักษ์ไว้อะค่ะ เหมือนเราอะค่ะเข้ามาอยู่ที่ไหนเราก็อยากคงความเป็น ในรูปแบบเดิมไว้อะค่ะสถาปัตยกรรมเขาไว้อะไรไว้อะค่ะซึ่งตรงนี้มันก็ขลังดีนะคะพูดถึงก็ถึงอยากจะระดมกำลังกันทุกคนนี่แหละค่ะว่าเรามาช่วยกัน ข้างนอกจะเหมือนที่หนึ่งที่อยุธยาไงคะที่ด้านนอกจะเป็นเหมือนโบสถ์คริสต์แต่ข้างในจะเป็น พิธีการของพระพุทธศาสนาหมดเลย ค่ะ
อันนี้ก็ปีหนึ่งปี24,000 คำนวณราคามา
อืม ดีเจ้าค่ะ อ๋อ
พอเราไม่รู้ว่าเราจะมีทุนทำตอนไหน ก็เลยทำสัญญาไว้1 ปี ถ้ามันได้ทำไวเสร็จไวมันก็อาจจะประหยัดส่วนนั้นลงมา ก็จะเปลี่ยนโดมด้วย เปลี่ยนยอดโบสถ์ด้วย จากไก่มาเป็นวงธรรมจักร
อืม
ตอนนี้กำลังให้ลูกศิษย์ที่เมืองไทยทำวงธรรมจักร
เจ้า
เอาจะติดแทนไก่
ขอเสริมนิดนึงนะคะคือท่านพระอาจารย์ท่านเป็นพระนวกรรมค่ะท่านเจ้าอาวาสนะคะท่านพระอาจารย์ธรรมรัตน์ ท่านจะเป็นสถาปนิกอะค่ะ <laughs> ซึ่งพวกท่านครูบาค่ะครูบาอาจารย์ที่อยู่ในสาขาจะแซวกันทุกครั้งว่าท่านไม่ใช่สถาปนิกนะคะแต่ท่านเป็นสถาปนิกที่พอท่านนึกอะไรปุ๊บลงมือทำแล้วออกมาเป๊ะเหมือนสถาปนิกเลยค่ะ ค่ะและท่านเป็นพระก่อสร้างเป็นพระที่ ที่มีทุกอย่างอยู่ ในตัวท่านนะคะ ว่าท่านสามารถทำงานได้ ท่านสามารถลงมือทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดย กำลังทุกอย่างอะค่ะ ทั้งกำลังทรัพย์ กำลังกาย กำลังใจของท่าน ลงอยู่ที่วัดพุทธบารมีฮอลแลนด์หมดเลยค่ะ ก็อย่างที่พวกเราได้คอนเซปต์ว่า เป็นลูกศิษย์วัดนี้ขี้เกียจไม่ได้ เพราะเจ้าอาวาสไม่เคยนั่งเลย
แล้วท่านจะสอนใช่ไหมคะว่าอย่าเสียเวลาไปเปล่าๆอะไรอย่างนั้นนะ
ใช่ ท่านจะบอกว่าอย่าหายใจทิ้ง
ค่ะดีมากเลยอันนี้อาจจะเห็นแล้วว่าพี่ก็ได้ลงประชาสัมพันธ์เรื่องถ้าเผื่อว่าใครจะถวายปัจจัยหรือช่วยทางด้าน ทุนตรงนี้
ค่ะ
มีบัญชีอื่นหมายเลขอื่นเพิ่มเติมไหมหรือว่ายังคงไว้ที่ได้แจ้งไปแล้ว
ก็ยังคงไว้เพราะว่าเมื่อเช้าเข้าไปดูอะค่ะ ก็ใช่ตามนี้อะค่ะ แล้วทุกวันนี้เราก็จะจัดคอร์สบวชปฏิบัติธรรมเดือนละครั้งค่ะ ที่วัดพุทธบารมี ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรนะคะ เราจะบวชกันเดือนละครั้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ก็ขอขอบคุณนะคะในการที่มาให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นวันนี้ขออนุโมทนากับนวลจันทร์แล้วก็คณะกรรมการและทีมงานและแม่ครัวและทุกท่านเลยนะคะที่มาช่วยงานวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็เชื่อว่าถ้าโควิดเขาอนุญาตให้เดินทางได้หรืออะไรยังไงพี่ก็จะมาดู วัดด้วยตัวเองแล้วกันค่ะ
ค่ะ กราบขอบพระคุณพี่ปริยานะคะ ที่มาให้เป็นสะพานบุญและให้มีโอกาสให้เราได้มาอธิบาย แล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง กราบขอบพระคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ